กราบเรียนพระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ์ เจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ประธานในพิธีเปิดการตรวจใบตอบประโยคธรรมศึกษาชั้นตรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบเอ็ด เกล้ากับผมพระราชอุปเสนาภรณ์เลขานุการเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เมตตาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ และขออนุญาตถวายรายงานพอสังเขปดังนี้ โดยที่สนามหลวงแผนกธรรมได้มีประกาศเรื่องวิธีปฏิบัติในการสอบธรรมสนามหลวงสำนักเรียนส่วนภูมิภาค พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กล่าวเฉพาะข้อที่ สามสิบสาม การตรวจใบตอบและประกาศผลสอบธรรมศึกษาชั้นตรี มอบถวายให้เจ้าคณะภาครับผิดชอบในเขตปกครองภาคนั้นๆ โดยกำหนดให้เริ่มตรวจได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และให้ประกาศผลสอบธรรมศึกษาชั้นตรีภายในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะสงฆ์ภาค สิบเอ็ด จึงกำหนดพิธีจัดพิธีเปิดการตรวจใบตอบประโยคธรรมศึกษาชั้นตรี ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ประสานงานคณะสงฆ์ภาค สิบเอ็ด วัดดอนขวาง ตำบลหัวทะเล อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา
ต้องขอ ขอบคุณ ในน้ำใจของท่านพระเถระพระสังฆาธิการทุกท่านที่เรารับภาระร่วมกันในครั้งนี้ เป็นการที่ได้ทำหน้าที่สนองงานเพื่อพุทธศาสนา ที่จะให้เกิดความมั่นคง ต่อพุทธศาสนาของเรานั่นเอง ดังนั้นวันนี้ เป็นวันที่ท่านทั้งหลาย ที่จะได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบสอบ เพื่อประมวลผล ให้เป็นผลดีต่อ การเรียนการสอนการสอนนั่นเองจึงขอฝาก ให้ท่านทั้งหลายได้ทำหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์เพื่อพุทธศาสนา ทำงานกัน ให้ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จึงขอขอบคุณ ในน้ำใจของพระเถระพระสังฆาธิการตลอดจนญาติโยมทุกท่านที่ได้ให้ความสำคัญร่วมมือร่วมใจกันในวันนี้จึงขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ดลบันดาลประทานพรให้ ที่ได้ ที่วันนี้ จงเจริญในธรรมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอให้ญาติโยมที่ได้มีส่วนร่วม จง เจริญร่มเย็นมีความสุข กันทุกคนทุกท่าน